เพลงนี้ก็ เพลงที่ฟังตั้งแต่สมัยแพงประมาณม.ต้นนะลองฟังดู Whenever sing my song on the stage my own, whenever I set my world, watching they would be heard. I saw you smiling at me. Was it real or just my fantasy? It always be there in the corner. All this time, eerie to bar. My last night here for you. The same old song, just once more. My last night here with you. Maybe yes, maybe no. I kinda like it your way. How you shine your eyes on me. Did you ever know that I had eyes on you? Darling, so there you are, with that look on your face, as if you never heard, as if you never died. Shall I be the one for you? Oh, appreciate the softly, but sure. It's gonna show then. I know that you are no dreamer. ขอเสียงปรบมือให้กับครูบีด้วยค่ะ สวัสดีค่ะ
แต่งโน้ตนี้ทิ้งไว้ให้ครูบีค่ะโน้ตเพลงยังจำไม่ค่อยได้
ไม่เป็นไรอย่าไปบอกเขาเพลงเขา
ช่วยนะ
Let me come to ขอบคุณ ขอบคุณครูวีมากๆ
ขอบคุณเช่นกันค่ะต้องบอกว่าวันนี้เนี่ยไม่ได้มาแน่ถ้าพระแพงไม่เชิญมา
เออโอ้ยต้องเจอจริงๆแล้วเนี่ยคนที่แนะนำพี่ทำไมมาเร็วอย่างเงี้ยคะ เออ
ไล่แล้วเหรอ
หนูสู้แต่แบบจริงๆแล้วหนูมีแรงบันดาลใจมาจากคนหนึ่งนะคะคุณวิวิทที่เคยเชิญคุณ วันนี้คุณพ่อคุณแม่มาด้วยสวัสดีค่ะ
แต่งเนื้อแต่งตัวไม่ลูก
เดี๋ยวนะจริงๆแล้วไม่ใช่ คือเราอยากเชิญคุณครูทุกท่านที่ได้มีโอกาสร่วมงานกันเนี่ยมาในวันนี้แต่บังเอิญว่าเรา
ค่ะ
มีโอกาสได้เพียงแค่ครูบีกับครูบิ๊กเท่านั้นนะคะจริงๆแล้วอยากจะให้ทุกคนมาวันนี้จริงๆนะคะพี่น้ำฝนมาด้วยนะคะ
ค่ะ ค่ะพี่ฝนน่ารักที่สุดเลย
สวยขึ้นจนจำไม่ได้ขอบคุณพระคุณครูบีมากๆนะคะอวยพรวันเกิดให้หนูหน่อยสิคะ
ขอบคุณค่ะ แน่นอนค่ะเมื่อกี้ครูบิ๊กก็อวยพรไปแล้วนะคะ
ใช่แล้ว
ในเรื่องของการงานเรื่องของแฟนคลับรักมากๆนะคะทีนี้ครูบิ๊กก็ขออวยพรในเรื่องของสุขภาพขอให้สุขภาพแข็งแรงนะคะ
ครับผม ค่ะ
ขอให้เป็นที่รักของคนที่พระแพงรักมากๆ
โอ้
ครูบีคะจะคิดทำไมถ้าหากว่าไม่ทุกคนมารักไม่รู้ใครบ้างอ่ะแล้วรักขนาดไหนก็ไม่รู้ถูกไหมลูก รักใครให้เขารักต่อ
เอาว่าครูบีรักหนูก็ดีใจค่ะ
อันแน่นอนค่ะยังไม่จบอีกนิดนึงนะคะแล้วก็ตอนนี้พระแพงกำลังจะเข้าบ้านอีกรอบหนึ่งแล้ว
ค่ะค่ะ อืมค่ะ
The Master นะคะฝากไว้ด้วยช่วยกันโหวตเยอะๆนะคะ อุ้ยเดี๋ยวค่ะแบ่งตีครึ่งหนึ่งด้วยนะ
เดี๋ยว วันนี้เนี่ยตีไม่มานะคะไปนอนเสียพระแพง
ค่ะ ค่ะ
ดันยังจะพูดถึงตีอีกนะคะ แต่ไม่เป็นไร
มันขาดไม่ได้อ่ะ
ไม่เป็นไรค่ะ เอาเป็นว่าให้ทุกคนเนี่ย15 คนที่เข้าบ้านไปอยากจะให้ cheer up กันทุกคนเพราะว่าทุกคนนี่คือเขาไปตั้งใจกันจริงๆไม่ใช่ว่ามาแข่งกันอะไรอย่างนี้นะคะอยากให้ทุกคนเป็นกำลังใจกับ15
จริง ค่ะก็
คนเลย
เข้าไปสามัคคีกันอยู่แล้วใช่ไหมลูกถ้าได้ตังก็ไม่มีการแบ่ง
ใช่แล้วค่ะ ไม่แข่งไม่แบ่ง เอาคือหนูได้1 ล้านบาทหนูจะบินไปญี่ปุ่นเลย
ไม่เผื่อมาเลี้ยงข้าวครูมั้งเหรอ
อ๋อ เลี้ยงแน่นอนค่ะ
โอเค
แต่ฝันมันไกลไปนิดนึงนะคะเพราะว่าแพงเองก็ไม่ได้คิดว่าจะได้ที่หนึ่งอะไร
เฮ้ยไม่ ญี่ปุ่นไม่ไกลเกินเอื้อมลูก
อ๋อ
ใช่ไหมคะ
ขอบคุณมาก
แฟนคลับรักพระแพงไหมคะ รักและโหวตไหมคะ โอเคฝากเนื้อฝากตัวลูกขอบคุณนะคะ
ค่ะ ขอบคุณค่ะขอบคุณมากค่ะคุณพี่กลับบ้านดีๆนะคะ